สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้ก็มาอีกแล้วเด้อ มื้อนี้ค่ะ พาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บเห็ดอีกแล้วเด้อค่ะ เห็ดหาดคือเก่าหั่นละค่ะ งามๆ อีกดอกนึงใส่ตากัน อีกดอกสองดอกไปนี่ มันก็อยากเฒ่าอยากบานแล้วล่ะเนาะ นี่ เอาไปนึ่ง มื้อหั้นได้กินนึ่งจ้ำแจ่วแซ่บแซ่บพี่น้องจ้า นี่อีกดอกนึง อีกดอกหนึ่งค่ะ ไปเจาะเก็บนำกันไปเรื่อยๆ อีกสองดอกพี่น้องจ้ะ มาเด้อเก็บนำกัน กินได้เด้พ่อแม่พี่น้อง อย่าว่ากินบ่ได้เด้ หลายบ่นาง พอได้เก็บอยู่เนาะ ย้อนแสง แสงก็หลายพี่น้อง งาม คันทุรัดค่อย มันย่างกายเห็ดเจ้า ก็มีพอได้เก็บค่ะ ก็บ่หลายๆ คือตะกี้ ช่วงที่นางอ้วนบ่ได้ถ่ายหั่น หลายช่วงหั่นเนาะ นี่ มาเด้อค่ะ มาเก็บนำกันเด้อ พี่น้องจ๋า เบิ่งดูนี่ ปากจะเสียงดัง เห็ดถ่านค่ะ ว้าย ย้อนแสง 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 มา มา เอิ้นแม่นางมาเก็บ มันก็บ่มาคือค่อยสู่เจ้าค่ะ บ่ต้องตัดตีนดอกเนาะ เอาไปตัดอยู่บ้าน เก็บ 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 พูดละ หลาย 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 มา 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 มึง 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 พี่น้องจ๋า มึง เห็ดถ่าน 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 อย่าเว้าดัง อย่าเว้าดัง เพิ่นสิได้ยิน โอ้ย ข้อยเห็นเห็ดถ่านหลายข้อยสั่น เจ้าเบิ่ง เจ้าเบิ่ง ว้าย หลายหลาย นะ มันกินข้าวอิ่มสู่เจ้าค่ะ แม่นางค่อยมันกินข้าวอิ่ม <laughs> โอ้ย พี่น้อง นี่น้อยนี่เอาบ่ เจ้าเห็นบ่ เห็นบ่ ว้าย หลายหลายหลาย โอ้ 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 บ่ได้เขี่ยเด้อเจ้าค่ะ บ่ได้เขี่ย บ่ได้เขี่ย เปิดเอา เปิดเอา หมดไป ว้าย ไป ไป ย่าง ย่าง ย่างต่อ เห็นบ่ พุ่น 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 แม่นหมด มาค่ะ มาค่ะ มาเก็บนำกัน มาเก็บนำกัน พี่น้อง พี่น้องจ๋า เสียงดังบ่ได้ หมาสิกัดหัว หมาสิหุ้มหมา พุ่น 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 เท่านี้ละเด้อ โอ้ย พี่น้องจ๋า พันธุราชข่อย มาเด้อ มาเก็บนำกันเด้อจ้ะเด้อ ของถ่าน ของดำได้มื้อนี้มาขนาดของดำ ไปนึ่งจ้ำแจ่วแซ่บแซ่บพี่น้อง ไป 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 พุ่น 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 มันเก็บอยู่พุ่น เอา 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 มา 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 มาเก็บนำกัน มาเก็บซอยกันสิเด้อ ไหน หมดหมดแล้วว่าซั่น จะไปตัดตีนอยู่บ้านเนาะ อย่าหาย อย่าด่า อย่าว่าเด้อ โอ้ย คนกระสั่น กล้องกระสั่น พ่อแม่พี่น้องจ๋า โอ้ย เขาบอกไว้เลยจังหวัดจันทบุรีนี่ หายาก หากินยาก เบิ่ง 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 ซอยข่อยนี่ โอ้ย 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 พี่น้อง โอ้ย
เบิ่งดอกนี่
พุ่น ใส่ ใส่เก็บมาเบิ่งดูนะ เจ้าเอ้ย หลายติหนู ป๊าด นี่ใส่ถุง ใส่ตา โอ้ย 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 พุ่น พุ่น น้ำมือมัน พุ่น นี่ พี่น้องจ๋า มาเด้อ มาเก็บนำกัน โอ้ย ตีนมันผุ ตีนมันผุ หั่น เป็นหยังคือเป็นเบอร์เบอร์เมื่อกี้ อย่าเบลอคือคนไร คนก็เบลอ
เมื่อยแล้วก็โผล่
<laughs> มันก็มีอยู่เด้เนาะ มึงดูมีอีกบ่ มีอยู่บ่สุเจ้า หมดแล้ว ไป ไป ไปเรื่อยๆ เจ้าค่ะ เบิ่งดูนี่ เบิ่งดู เบิ่งซอยไปดู
เบิ่งคนตีนกายเฮ็ด
โอ้ย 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 ของยายอ้วนได้หลายแล้วเด้อ หุ่นละเครื่องตาน้อยแล้ว มา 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 มาเก็บซอยกันพี่น้องจ๋า โอ้ย โอ้ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเลยเด้อ สุเจ้าเอ้ย ถ้ามักคลิปนี้เด้อ เอา พันธุรัตน์เท่าก่อน
เสือหมวกอีโมงยานยุงกัด
เออ ยานยุงกัด ยายอ้วน ยายอ้วนบ่ใส่แล้ว ยายอ้วนหุ่นห่วย เอ้า ดิ มันเก็บ มันเห็นได้ บ่ได้เขี่ยเนาะ หาหนึ่งดอก
เอาหัวเข่าเทื่อมันว่าเตะ
สุเจ้าเอ้ย เออ นั่น มีบ่นะ หลายบ่ โซเนี่ย
ฮะ เบิ่ง
โอ้ย พ่อแม่พี่น้องจ๋า มื้อนี้บรรยากาศดีแฮง โอ้ ได้หลาย ได้หลายอยู่ ไปพี่น้องจ๋า ต่อค่ะ อันนี้มันเห็ดอีหยัง กินบ่ได้ มึงเด้อ อุ้ย เห็นบ่ เห็ดถ่าน งามขนาดว่ะ ไปต่อค่ะ นี่พี่น้อง เห็นบ่
ดำๆ ให้เราเก็บเอาโลด เห็ดอาหารเห็ดแห้ง
มาเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า มาเก็บนำกันเด้อ ยายอ้วนบ่ได้ตัดตีน อย่าหายอย่าว่าข้อยเด้อสุเจ้า มาเก็บเห็ดนำกัน มาเก็บเห็ดนำกัน เห็ดถ่าน โอ้ย งาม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  งามแฮง อีกดอกหนึ่งค่ะ เก็บไปเรื่อยๆ เบิ่ง เป็นหยังคือมุ่น แม่พี่น้องจ๋า เด้ ดอกหนึ่งอะ มันออกเป็นหมู่ นี่ อีกดอกหนึ่งพี่น้องจ๋า ตุ่มๆ ตุ่มๆ งามๆ นี่ เห็ดหาดจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บคือกันได้ เอา พวกมึงกินหลาย กินหลายก็ยาก ยากสุดเจ้า กินน้อยก็ยาก
ใช่ คือมันน้องเขามอกเลย
หยับมา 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 ดึบมานี่ พี่น้องเอ้ย คนเก็บกะ โอ้ย มันยุ่งจะแม่นยาก เอาเก็บไป เฮาก็เก็บก็ได้ เฮาก็ได้เนาะ พี่น้องเอ้ย มาเก็บนำกันเด้อค่ะ ผู้ ข่ามันอันถึกน้ำเนาะนาง อ้าว เบิ่ง นี่ แดดส่อง เขี่ยเบิ่งมีอีกบ่พี่น้องจ๋า หมดเลย พูน พูนนึงอะ พูน มาเด้อจ้า เก็บนำกันเด้อ พี่น้องจ้า เก็บของดำแล้วมาเก็บของแดงบัดนี้ เห็ดแดงน้ำหมากจ้ะ สวยๆ มาเด้อพี่น้องเอ้ย ถึงหาดถึงอันถ่าน เอกเขา แดดคือบดเนาะบัดนี้สุเจ้า อีกดอกหนึ่งจ้ะ ไปพี่น้องเอ้ย หานำกัน โอ้ ป่า พี่น้องจ้า พันธุรัตน์คอยสิเก็บ ยุงกันหลายหลายเนาะหนู
ลูกแอมัน
ลูกแอก็เอาเหรอ
อีกมอง
มา นี่เด้อมึง
ไปเคลียร์มัน
เออ ลูกแอก็เอาอีนี่
นี่แหละมันแซ่บ
ดี
จะจ้าของแซ่บบ่ เท่าๆ มันบ่ได้แซ่บนะ
เห็ดดำ อันนี้ของดำ นี่ละ นั่น ตูดไปนุ เก็บไปนำกัน โอ้ มันสิเกิดหลายในเห็ดนางงัวนี่เนาะ
นี่พี่เบอร์
นี่พี่เบอร์
ให้ผมมาเก็บเอาหมด
แกงคักหลายก็บ่เห็นได้พี่น้องจ้ะ แดดส่อง เอา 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 ใบไม้ โอ้ย ดอกกำลังงามๆ ยำกรุบๆ ได้นี่ แซ่บ
เอารองเท้ามันไว้ เดี๋ยวมันเป็นเชื้อ
แม่นบ่ เอาเธอฉันบ่ได้ตัดตีนนะ พี่น้อง บางของยายอ้วนบ่ได้ตัดฮอดตีน ขาถ่ายแต่คลิป เดี๋ยวยายเฮ็ดหาดดอกหันยาย
เฒ่าหลายกู
เฒ่าหลายกูคำบ่เอาว่าจ้ะ <laughs> โอ้ย จะแม่นเฒ่าคือเจ้าของเนาะ เออ <laughs> นี่ ข้างหน้าฉันก็ดำๆ ขาวๆ อยู่นะ แต่พอฉันจับไปแล้วมันก็ดำ งามๆ พี่น้องจ๋า อ้อๆ จ้า นี่ลูกแอมันเอารถ ปึงว่าเอาไปเลยลูกแอมันว่าซั่น นี่ค่ะ ข้างในนี่ สองสามดอก สั่นแน่ก็อย่าหายอย่าว่าเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้ตัดตีนเด้อจ้ะเด้อ ถ่ายคลิปมือนึง โอ้ หมด ข้างในนั่นก็เป็นเห็ดหาด นี่เห็ดหาดก็เอา เอ้ย งามพี่น้องจ้ะ สวย
หารูด
ลูกออด สวย คุณ คุณ เคลียร์พื้นที่ เอ้ย ถ่ายรูปเลยนะ โอ้ย พี่น้องจ๋า งามเนาะ เก็บเลยค่ะ สามดอกสวยๆ จ้า สวย มาพี่น้อง โอ้ย ยายอ้วนสั่น ยังบ่เคยพ้อแบบนี้จักเทื่อ เจ้าจ้า เออ ถ้าพันธุรัตน์เก็บนี่ที่ได้ตัดตีนอยู่เด้อ แต่ถ้านางอ้วนเก็บเองนี่ ไม่ได้ตัด นะ พี่น้อง โอ้ย งามคักงามแน่ กำลังเกิดสู่เจ้าจ้า มาเด้อจ้า มาเก็บนำกันเด้อ งามเนาะปึงเนาะ
เต็มมือละ
เต็มมือละ เอาสตาร์
เท้ามาไหม
สตาร์ไป เออ มา มา มาเก็บนำกันจ้า ดอกงามๆ จ้า สวยๆ จ้า โอ้ย พูดอะ งามๆ พูดนี่นะ ดอกนึงค่ะ
นั่นละ กำลังหา ไปว่ะ ตายแล้ว มีลังกาเอาละ มันมือมันจะไปคุ้มเนี่ย
เห็นอยู่ โอ้ย งามแฮง อันตั้งแต่เกิดมานี่บ่เคยเห็นแบบนี้จักเทื่อ อีปึงบ่มาก็เฮ็ดงานนำก็คือสิบ่ได้มาเก็บดอกพ่อแม่พี่น้องจ๋า
สองดอก
เออ น้องพามา น้องพามาเก็บ เด็ดหนูอ้อนเอาวะ โอ้ย กระเจี๊ยบก็เอาสุเจ้า
เจี๊ยบบ่ได้มา
เจี๊ยบบ่ได้มากันนะ บ่ได้มาละ เอ็ดงานได้บัดนี้ ป๊าด เจ้า สิพากันเอ็ดงานบัดนี้ค่ะ ยาวๆ เลยพุ้นละ เสาร์อาทิตย์หน้าพุ้นละจังได้มาอีก เอาไว้ เก็บมาเลย เออ
ย่างลุกไปลุกมาเนี่ยมันก็
เห็นเห็ดหาด
โอ้ ดอก
พี่น้องจ๋า ยายอ้วนเห็น ติดตีนผู้ใดบุ ติดตีนนะตู้หรืออีปึ้งบุนี่ มันกำลังเกิดค่ะ โอ้ย งามงามงาม เห็ดแดงค่ะสุเจ้า ดอกหนึ่งงามงามนี่สวยๆ เมิดไปหนู อีกดอกหนึ่งลูกแอมัน น่ะ โอ้ย เลิศ สวย พี่น้องจ๋า เบิ่งดูนี่ลูกอ๊อด โอ้ย ข้อยก็เก็บเอาหมดหั่นละ เสียดาย โดนได้บัดนี้สิได้มา เสาร์อาทิตย์บ่ได้จังสิได้มาเก็บบัดนี้ อันนี้ก็อีกหยุ่มนึง โอ้ ขาผุนางเอ้ย โอ้ย พ่อแม่พี่น้องจะเสียบัง ฮะ เออ เดี๋ยวฉันไปหาเธอ ปูนมันนางปึ้งก็มี เห็ดแดงก็มีค่ะ ดอกหนึ่ง นี่พี่น้องจ้า มาเด้อจ้า งามเนาะนางเนาะ โอ้ย สวยสวย เกิดนำดินทรายเด้อพี่น้อง นี่นุ เปื่อย ดอกนึงสุเจ้าค่ะ โอ้ย งามคักงามแน่ อุ้ย ถ้ามักคลิปนี้กะ ฝากกดไลค์หน่อยเด้อพี่น้องจ๋า ใส่ตาบ่หนู ไป สวย
เต็มตาแล้ว
เต็มตาแล้วค่ะ ดอกนึงพี่น้อง เด็กน้อยก็ให้มานำได้สุเจ้า บ่ให้มาเพราะว่า มีแต่ยุงค่ะ ยุงหลายหลายสุเจ้าค่ะ อีกดอกนึงจ้ะพี่น้องจ้ะ ไปต่อ พู้นพันธุรัตน์ค่อย เคลียร์อยู่พู้น น้องจ้า เก็บเห็ดดำแล้วก็มาเก็บเห็ดแดงบัดนี้ เห็ดหยังก็เห็ดหาด <laughs> พู้น นี่ดอกนึง นี่ เห็ดหาดพี่น้อง แซ่บอยู่เด้ เอาไปกินนี่นึ่งนี่ โอ้ย แซ่บ เห็ดหาดค่ะพี่น้องจ้า มาทางพี่ป่ะนี่ นี่ เห็นปะ สองดอก น้องจ๋า
เห็ดอะไร
นี่ค่ะ เห็ดอะไรไม่รู้
เห็ดไข่
เห็ด ใช่เหรอ ไม่ บ่แม่นดอก นี่ อันนี้ก็อีกที่นึงนะคะ พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งซอยข่อยเนี่ย เต็มที่เต็มดงนะตุ๊ดจะเบิ่ง เอาเก็บ เก็บ เก็บ เก็บบัดนี้ ปึงก็ซ้ำบ่ได้เด็ดตีนเด้อ เดี๋ยวเราไปเด็ดเอาอยู่บ้าน โอ้ ขอไปเดี๋ยวค่ะตั้งกล้องมา สุเจ้า เออ ก็สิค่อยๆเก็บเด้อพี่น้องเด้อ อย่าหายอย่าว่าคือนางอ้วนเด้อ โอ้ น่ะตุ๊ดกระเป้เฮาอยู่รถพุ้นล่ะ อีห่านี่เหยียบมัน
หมุนเบิด
กินได้เด้ โอ้ย หลายคักหลายนี่ พี่น้องจ๋า เก็บเอา เก็บเอา เออ นี่ก็อีกป่านึงเด้ เออ อยากเฒ่าอยากรวยแล้วเนาะ มา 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 ผู้ใดอยู่ใกล้ๆจันทบุรีมาเก็บช่วยกันเด้อ ใครอยู่จังหวัดจันทบุรีมาเก็บช่วยกันนะคะ นี่แม่นาง
อภัยไปหาอยู่ไส เขามองมาอยู่บ่
เออ เขามองมา ยาวๆรัวๆเด้อพี่น้องเอ้ย แม่ป้าข่อยเราบ่ได้มาหาข่อยหลายอาทิตย์ละ มาหาน้องหานุ่งเลย ก็มอง หลายคักหลายแน่สู่เจ้า
นั่งเลย
เบิ่งสภาพค่ะ ตากล้อง เห็ดอันนี้ตินะตุน โอ้ เรื่องๆ หน้าๆ มียางบ่ บ่แม่นตระกูลเดียวกันกับเฮานี่บ่
อันนี้ก็เก็บแล้วแกงทิ่ม เพราะว่าเห็ดกินบ่ได้
บ้าหนึ่งจำแจ่ว โอ้ย พี่น้องเอ้ย เขาบอกไว้คำเดียว
น้ำจิ้มมันค่ะเนาะ แซ่บเนาะ
โอ้ แซ่บมาฮะ ยังบ่หมดได้ เอาแผนกล้องไปหานาตูด พูด ได้หลายอยู่ นาตูดก็ได้เป็นโหข้างหน้าพูดนะหนู เยอะแยะ
หมูเฒ่าเขาบ่เก็บ
หมูเฒ่าก็เอา เด้มันบ่ป่วยแข็งดีอะ หลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ย เก็บช่วยกัน
มีที่กระตามัน
พี่น้องจ๋า ยายอ้วนมาแล้วเด้อ มาฮอดบ้านแล้วเด้อ นั่น ได้หลายค่ะ ได้หลาย อันนี้ก็เต็มกระตาค่ะพี่น้อง
ขวดได้หนึ่งไหม
นี่ อันนี้ก็เต็มตา อันนี้ก็ได้หลาย
ขวดเนี่ย
นี่ สามตาเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มาแล้วค่ะ ยายอ้วนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นางอ้วนหน่อยเด้อ นางอ้วนบ้านนาเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า หลายหลายม่านม่านค่ะ ม่านม่านค่ะ อันนี้เห็ดห่านที่เราเก็บกันเมื่อกี้นี่แหละ มาฮอดบ้านแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เอาส่ำนี้แหละเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายอ้วนบ้านนาเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ